สวัสดีทุกๆท่านที่หลงเข้ามาดูครับ รู้มากจัดอันดับวันนี้จะขอเสนอ 10 อันดับงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากพูดถึงสัตว์ที่น่ากลัวที่สุด หนึ่งในนั้นคงไม่พ้นงูอย่างแน่นอน ส่วนหนึ่งมาจากความอันตรายของพิษมันนั่นเอง แต่ก็มีงูบางชนิดที่ใช้ขนาดตัวอันใหญ่โตรัดเหยื่อจนตายแล้วค่อยกินเข้าไป เราจึงขอพาทุกท่านไปพบกับงูที่ใหญ่โตน่าตะลึงพึงพืช อันดับ 10 Carpet Python งูหลามคาเป็ดเป็นงูขนาดใหญ่อยู่ในตระกูลงูหลาม มีลักษณะตัวเพรียว หัวสามเหลี่ยม มีลายสีน้ำตาลสลับกับสีเหลือง พบได้ในออสเตรเลีย และปาปัวนิวกินี โดยมีความยาว 2-4 เมตร และความยาวเฉลี่ยของมันอยู่ที่ 2 เมตร มีน้ำหนักตัวราวๆ 15 กิโลกรัม ซึ่งเพศผู้เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าเพศเมีย และบางครั้งเพศเมียอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าถึง 4 เท่าด้วยกัน อันดับ 9 The Colombian Red-tailed Boa งูโคลัมเบียหางแดงเพศเมียเนี่ยมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 2.1-3 เมตร ในขณะที่เพศผู้มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 1.8-2.4 เมตร โดยเพศเมียที่พบมีความยาวสูงสุดถึง 3 เมตรด้วยกัน และพบได้ในทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ อันดับ 8 Bushmaster Viper งู Bushmaster เป็นงูที่มีพิษที่ใหญ่ที่สุดในป่าอเมซอน โดยมีขนาดยาวราวๆ 4 เมตร พบได้ในกลุ่มลุ่มน้ำอเมซอน และลุ่มแม่น้ำภาคเหนือในคอสตาริกา โดยมีลักษณะสีน้ำตาลอมแดงกับเทา ซึ่งเป็นสีเดียวกับสภาพแวดล้อมที่งูพวกนี้อาศัยอยู่ และบริเวณหลังจะมีรูปคล้ายเพชรปรากฏอยู่ด้วย อันดับ 7 Scrub Python Scrub Python เป็นงูที่ไม่มีพิษที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย พบได้ในประเทศอินโดนีเซียและปาปัวนิวกินี มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 2.5 เมตร และมีความยาวสูงสุดอยู่ที่ 8.5 เมตรด้วยกัน อันดับ 6 King Cobra หรืองูจงอาง งูจงอางเป็นงูที่ขึ้นชื่อในเรื่องความอันตรายเป็นอย่างมาก และจัดเป็นงูที่กินงูด้วยกันเอง โดยงูจงอางเนี่ยเป็นงูพิษที่มีความยาวที่สุดในโลก โดยทั่วไปแล้วมีความยาวเฉลี่ย 5.6 ถึง 5.7 เมตร และน้ำหนักประมาณ 6 กิโลกรัม ซึ่งตัวที่ยาวเป็นสถิติโลกนั้นมีความยาวถึง 9 เมตรด้วยกัน เป็นงูจงอางไทยตัวสีดำถูกพบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในปีพุทธศักราช 2468 และงูจงอางพบได้มากในป่าทางประเทศอินเดีย หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันดับ 5 Burmese Python งูหลามพม่ามีความยาวเฉลี่ย 4-6 เมตร เป็นงูขนาดใหญ่ไม่มีพิษ พบได้มากในตอนเหนือของพม่า สำหรับประเทศไทยพบได้ในทุกภาคของประเทศ ยกเว้นภาคใต้ สำหรับการกระจายพันธุ์ของงูหลามพม่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากงูหลามพม่ากกไข่โดยการเพิ่มอุณหภูมิร่างกายตัวเอง เพื่อส่งความอบอุ่นไปยังไข่ ต่างจากงูสายพันธุ์อื่นที่ใช้วิธีขดตัวเองไปรอบๆไข่เพื่อกกไข่ อันดับ 4 African Rock Python งูหลามแอฟริกาเป็นงูหลามที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา มีความยาวประมาณ 5.5 ถึง 7.6 เมตร พบได้ในตอนใต้ของทะเลทรายซาฮาราแอฟริกาตะวันออก โมซัมบิก ซิมบับเว และภาคตะวันออกของแอฟริกาใต้ อันดับ 3 Reticulated Python หรืองูเหลือม เป็นงูที่พบได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ 5.5 ถึง 10 เมตร มีลักษณะปากใหญ่ฟันแหลมคม ขากรรไกรแข็งแรงมาก และมีตัวสีน้ำตาลแดง มีลายเป็นวงผสมกันหลาย ๆ สี ไม่มีพิษ หากินในช่วงกลางคืน โดยหากินทั้งบนบกและในน้ำ อาศัยนอนตามโพรงดิน โพรงไม้ ในที่มืดและเย็น หลาย ๆ วันจึงออกมาทำการหากินสักครั้งหนึ่ง อันดับ 2 Green Anaconda งูอนาคอนดาเขียวจัดเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่รู้จักกันมากที่สุด โดยเฉลี่ยจะมีความยาว 4.6 ถึง 5.2 เมตร โดยตัวที่ยาวที่สุด พบว่ามีขนาด 8.5 เมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 100 กิโลกรัม และหนักได้มากถึง 250 กิโลกรัม งูอนาคอนดาเขียวอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ในทวีปอเมริกา เช่นป่าอเมซอน บราซิล โบลิเวีย โดยมักจะอาศัยอยู่ในน้ำ หรือหมกตัวอยู่ในโคลนมากกว่าเลื้อยมาอยู่บนบก เนื่องจากน้ำหนักตัวที่มากทำให้งุ่มง่ามเชื่องช้ามากเมื่ออยู่บนบก แต่จะว่องไวมากเมื่ออยู่ในน้ำ อันดับ 1 Titan Boa Snake เป็นงูที่มีความยาวถึง 13 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 1 ตันเลยทีเดียว มักจะอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นของประเทศโคลัมเบีย ปัจจุบันเนี่ยสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เหลือแต่เพียงฟอสซิลเท่านั้น ซึ่งซากฟอสซิลของมันเนี่ย ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโทรอนโต เป็นยังไงกันบ้างครับกับงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก คิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รู้มากไปกับคุณด้วย วันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ